นวดหลังนะคะอ่าโค้งคอข้างซ้าย อ่านวดไล่ขึ้นไปนะคะส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงสมองโค้งคอข้างขวา เสร็จแล้วนวดรอบสะบักอ่าสแคปูล่าของเรานะคะรอบสะบักปีกสะบักไล่ลงเลยนะคะ อ่าปีกสะบัก นวดแขนท่อนบน ต่อไปข้างขวานะคะ อ่า รอบสะบัก ปีกสะบัก แขนท่อนบน ต่อไป ทัดดอกไม้ มือข้างหนึ่งวางไว้เหนือทัดดอกไม้ท่อนแขนกิ้ง แนวบ่า เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งนะคะ ท่อนแขน วางไว้เหนือทัดดอกไม้ ท่อนแขนกิ้งแนวบ่า ประสานมือนวดโค้งคอ ระวังนะคะตรงบริเวณเส้นเลือดคอ ติ่งหูนี่ค่ะติ่งหูทัดดอกไม้ตัวนี้คือสัญญาณสองสัญญาณสามนะคะแต่ว่าถ้าเส้นเลือดคอให้เราระวังเวลาที่นวดประสานมือและเวลากดลงไปนักเรียนชอบ <coughs> แล้วก็ลงไปแล้วก็พลาดนะคะเพราะฉะนั้นเอาเฉพาะแนวโค้งคอ ไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมองนะคะคนไข้เป็นอัมพฤกษ์ไปชั่วคราวนะคะ แล้วก็ประสานมือหนีบ อ่าสามจุดศีรษะ กะโหลกศีรษะข้างขวา กะโหลกศีรษะข้างซ้ายแล้วก็ตรงกลาง จุดสัญญาณหนึ่ง สองด้านนอกกับจุดสัญญาณห้าใช่ไหมศีรษะด้านหลังนะคะอ่าจบลงตอนนี้แล้วเราก็พนมมือสับ ค่ะ นะคะ หันหลัง อ่ะทีนี้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะพบว่านะคะในการทำสปาเท้า นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยข้างต้นนะคะ อ่าครูแสงขอทวนขอทวนเริ่มใหม่นะคะ อุปกรณ์สำหรับการทำสปาเท้า อุปกรณ์สำหรับทำกับสปาเท้านะคะ อ่าจะมีสำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ ผงขัด ผงพอก ขี้ผึ้ง ผงแช่เท้า แป้ง ผ้าขนหนู อาจารย์ใหญ่ หรือไม้กดจุดนะคะ แล้วก็กะละมังกะละมังใส่น้ำด้วยนะคะ อ่าตัวนี้ก็ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูครูแสงก็นะคะได้ได้สอนในเรื่องของการทำสปาเท้า ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนก็คงจะได้ไปปฏิบัตินะคะ ตามขั้นตอนตามวิธีไปประยุกต์ใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตัดเลยค่ะพวกเขาอ่านได้คุณบทแล้ว